ตัวโมเดลลิ่งหรือสารเคมีสำหรับสร้างเส้นให้นูนโดยผสมกับสีอะคริลิกสีอ่อนๆมาบรรจุลงในถุงพลาสติกที่ตัดมุมถุงไว้แล้วบีบตามแนวเส้นที่ร่างทั้งหมดเพื่อสร้างรูปทรงที่ชัดเจนซึ่งแต่ละเส้นนอกจากจะเป็นตัวกำหนดเนื้อหาของงานแล้วยังสร้างมิติและสื่อสารทางด้านอารมณ์ในภาพด้วย
ด้วยหน้าที่ของเส้นเนี่ยครับมันก็จะทำหน้าที่ที่จะบ่งบอก ลักษณะ ความเป็น สิ่งที่มันทำงานมันก็จะต่างกัน ในแง่ของฟอร์มแต่ว่าโดยการทำงานแล้วมันก็คือส่วนหนึ่งในภาพครับ
สำหรับวิธีบีบตัวโมเดลลิ่งอาจารย์สมเพ็ชรแนะนำว่าควรทดสอบขนาดเส้นด้วยการตัดมุมถุงให้มีรูขนาดเล็กก่อนแล้วค่อยๆตัดเพิ่มให้มีขนาดใหญ่ขึ้นตามความต้องการและไม่ควรเกร็งข้อมือมากขณะที่บีบเพื่อให้ได้เส้นที่มีลักษณะอิสระและไม่ดูแข็ง
ท่านผู้ชมคะจากภาพร่างหรือว่าภาพสเก็ตภาพนี้นะคะก็นำมาสู่การขยายจนเห็นองค์ประกอบของภาพครบถ้วนสมบูรณ์นะคะและตอนนี้โมเดลลิ่งที่ใช้กำหนดเส้นองค์ประกอบต่างๆก็แห้งแล้วจากนี้ไปก็คือการระบายหรือว่าการให้สีนะคะอาจารย์วางแผนการลงสียังไงไว้บ้างคะ
ก็จะเน้นที่ต้นไม้ครับเพราะต้นไม้เนี่ยเป็นประธานหลักในภาพ
ค่ะ
แล้วก็จะนำไปสู่รายละเอียด detail ต่างๆเพื่อที่จะให้ภาพมีมิติมากขึ้นผมก็จะใช้หลายๆสีในการกำหนดขึ้นมาครับ
ค่ะส่วนต้นไม้นี้จะเป็นสีเขียวไหมคะ
ไม่ใช่ครับก็จะเป็นสีที่เราสะท้อนถึงความ อบอุ่นของพ่อครับ
ค่ะเป็นต้นไม้ที่เขียนขึ้นจากจินตนาการแล้วก็ต้องการสื่อให้เห็นถึงอารมณ์ต่างๆที่มีต่อความรู้สึกของศิลปินนะคะเดี๋ยวในช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้ามาติดตามชมกันต่อค่ะ
เอาเงินมาวางไว้ให้ผม1 ล้านกับที่2 ไร่เนี่ย ผมต้องหยิบที่ครับไอ้เงิน1 ล้านเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราไม่รู้จักการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยไม่ถึงปีแล้วครับหมดแต่ที่เนี่ยอยู่จนกระทั่งตายไปแล้วถ้าหากผมระลึกชาติได้เกิดมาผมยังเห็นที่2 ไร่ที่ผมได้รับเลยครับ
ชาวนาก็เป็นเปรียบเสมือนสันหลังของชาตินะคะเป็นชาวนาหนูถือว่า หนูภูมิใจมากและหนูก็ดีใจที่ได้เกิดเป็นลูกหลานชาวนาค่ะ
ข่าวใหม่ วิทยุไทยออนไลน์ FM 105 MHz เปิดสถานี 24 ชั่วโมงแล้ววันนี้ ไม่ว่าคุณ